สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ลุงนัส channel ก็มาพ้อพี่พ้อน้อง อีกเทื่อหนึ่ง มา บอกยาดีคือเก่านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ผู้ใดนะครับ ที่ ต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโตนะครับ ให้กินอันนี้ครับ ยาดี เฮ็ดกินง่ายๆ สิปั่นเอานะครับ สิเอาไปปั่นใส่ เครื่องปั่นผลไม้อะครับ หรือสิกินสดๆก็ได้ นะครับนะ กินสดๆก็ได้ เดี๋ยวผมสิ สาธิตการกินให้เบิ่งครับนะครับเนาะ ก็คือ ใบแคครับ <coughs> ใบแค ใบแคเพิ่นสิรักษา ต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโต เฮาก็เด็ดมาสามใบครับ สามก้านครับ เด็ดมาสามก้านจังซี่ครับ สามก้านนะครับเนาะ สามก้าน แล้วเฮาก็กินเลยครับ กินเลย กินทั้งสามก้านนี่แหละครับ กินเลย ยำกินเลยครับ ยำสดๆสินะ ยำสดๆสิ ยำสดๆครับ กินง่าย กินให้หมดสามก้านนะครับนะ กินให้หมดทั้งสามก้าน กินเช้า เที่ยง แลงครับ ที่เฮา ปวดนะครับเนาะ ต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโตมันสิปวด เนี่ย ปวดข้างๆนี่ครับเนี่ย กินมื้อหนึ่งครับ ตื่นเช้ามา อาการดังกล่าวมันสิหายไปครับ ครับ มันสิหายไปครับ ขอให้พี่น้องเฮ็ดกินนะครับเด้อ สำหรับผู้ที่บ่อยากกินสดๆคือผมกินนี่ คือกิน เป็นตัวอย่างให้เบิ่งนี่ ก็สามารถเอาไปปั่นครับ ปั่นใส่ เครื่องปั่นผลไม้ โดยหูดนะครับเด้อ หูดลงคือ โถนะครับเนาะ โถปั่นผลไม้เนาะ แล้วก็เอาน้ำใส่ แก้วหนึ่งครับ น้ำใส่แก้วหนึ่งแล้วก็เฮาก็ปิดฝาปั่นครับ แล้วกินเช้าเที่ยงแลงครับ ข้ามคืน ตื่นเช้ามา หายครับ อาการปวด อาการ เยี่ยวบ่ออก เพราะว่า ไอ้ความ ต่อมลูกหมากเฮาน่ะมันโต มันไปทับ ท่อปัสสาวะนะครับ มันสิเยี่ยวบ่ออก เยี่ยวยาก ก็สิหายไปครับ ก็สิเยี่ยวสะดวก เฮาควรกินไปอีกจัก 5 มื้อครับ เซาแล้วก็กินไปอีก 5 มื้อครับ เพื่อให้มันชะงัดหายแน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ก็คงสิ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตาม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับเด้อกดติดตามเพื่อที่ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนำสิ่งดีๆใหม่ๆมาบอกพี่บอกน้อง ในโอกาสต่อไปครับ ก็ขอให้พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ